สำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับลูกปืนผานแตกบ่อยทั้งๆที่ก่อนการใช้งาน เราก็มีการอัดจาระบีทุกครั้ง และทำไมมันยังแตกอยู่นะครับ หรือว่ายังแตกบ่อย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับในการดูแลรักษาลูกปืนผานทำยังไงให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานทนทานไม่แตกบ่อย เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ขอจำแนกการใช้งานรถไถออกเป็น2แบบนะครับ หน้างานรถไถจะแบ่งออกเป็น2แบบสำหรับงานไถนะครับ อย่างที่1นะครับ อย่างที่1ก็คืองานไถบนที่แห้งนะครับ อย่างเช่นไร่หรือว่านาที่ไม่มีน้ำนะครับ แล้วก็อย่างที่2ก็คือการใช้งานในลักษณะที่เป็นพื้นที่เปียกนะครับ หรือว่ามีน้ำขังแฉะ เคยสงสัยไหมครับว่าคำว่าอัดจาระบีก่อนการใช้งานนะครับ มันถูกจริงไหมนะครับ เดี๋ยวมีอีกคำหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอก็คือ ระหว่างอัดจาระบีก่อนการใช้งานนะครับ แล้วก็อัดจาระบีหลังจากการใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกปืนผานประกอบนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจตอนที่มันเข้ามานะครับ มันจะเข้ามาเป็นฝุ่นละอองเป็นฝุ่นละเอียดนะครับ เป็นตมๆนะครับ ตอนที่มันเข้ามามันจะเป็นตม แต่ทีนี้พอเข้ามาแล้วเรามาจอดค้างคืนค้างวันนะครับ หลายวัน มันก็จะเกาะตัวกันแน่นเป็นกลายเป็นดินนะครับ ดินแข็งทีนี้มันก็จะมาติดตามซอกลูกปืนอะไรเหล่านี้ทำให้ลูกปืนมันไม่หมุนเวลาที่เราจะใช้งานนะครับทีนี้ผมก็จะขอสรุปให้ฟังนะครับ เหตุผลที่เราควรจะอัดจาระบีก่อนการใช้งาน หรือว่าเราควรจะใช้งานเสร็จมาปุ๊บแล้วค่อยอัดจาระบีนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนะครับ มันก็ให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าสำหรับท่านที่เป็นงานลุยบนที่แห้งนะครับ บนที่แห้งไม่ค่อยได้ลงน้ำนะครับ ก็สามารถอัดจาระบีก่อนการใช้งานแล้วก็ไปลุยงานแล้วก็กลับมาจอดอันนั้นไม่ค่อยมีผลนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่ไปลุยงานที่เป็นหน้างานที่เป็นน้ำนะครับ น้ำเยอะๆแฉะๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปทำงานเสร็จกลับมา แล้วก็ควรจะมาอัดจาระบีหลังจากใช้งานทันทีนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปลุยงานเสร็จมาปุ๊บมาจอดนะครับ บางท่านก็อาจจะจอดวันหนึ่ง2วัน หรืออาจจะจอดหลายวันนะครับ ก็จะทำให้พวกเศษตมเศษน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันเข้ามาในชุดลูกปืนนะครับทำให้หลายวันผ่านไป พวกคราบตมมันก็จะเริ่มเกาะตัวเป็นดินนะครับ เป็นดินแน่นทีนี้ทำให้ชุดลูกปืน มันหมุนไม่ได้นะครับ มันก็จะติดขัดคราบเศษดินเศษฝุ่นเหล่านั้นนะครับ มันก็จะมากัดกร่อนตัวชุดลูกปืนทำให้ชุดลูกปืน มันมีอายุที่สั้นลงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาหรือว่าสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมลูกปืนมันแตกบ่อยทั้งๆที่เราอัดจาระบีก่อนการใช้งานนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์นะครับ หรือว่าถ้าชอบจริงๆนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามเข้ามาดูแล้วชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ค่อยเข้ามาเรียนรู้ เกี่ยวกับเทคนิคการดูแลรักษารถไถแบบนี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ